สวดคาถานี้ทุกวันก่อนนอนนะครับ จะพลิกฟื้นดวงชะตา ร่ำรวย รับทรัพย์ เป็นเศรษฐี
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำพระคาถาดีๆนะครับ ที่สวดทุกวันก่อนนอนนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ร่ำรวย รุ่งเรืองเป็นเศรษฐี มีโชคลาภนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าการสวดมนต์อะไรถ้าจะ ให้มันได้ผลเนี่ยให้คาถานั้นได้ผลเนี่ยเราต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ใช้เวลาอยู่กับมนต์บทนั้นนะคือถ้าใครสร้างบุญมาเยอะเนี่ยอาจจะแค่แป๊บเดียวก็เห็นผลแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังสร้างมาไม่เยอะเนี่ยก็ต้อง ใช้เวลาพอสมควรนะครับ โอเคก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากไว้นะ ใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดทั้งหมดทั้งมวลเพียง 199 บาทเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องแนะนำเพื่อนๆก่อนอย่างนี้ว่าทุกวันนี้มีคนหลายคนเนี่ยทักเข้ามา หรือคอมเมนต์มาประมาณว่าสวดมนต์เนี่ย มีคาถาดีๆไหมนะครับ มี บทสวดดีๆหรือเปล่านะครับ จริงๆเนี่ยบทสวดดีๆมีเยอะมากๆ ผมลงไว้ให้เยอะมากนะครับ ก็เพื่อนๆสะดวกทางไหนนะครับ ชอบ พระคาถาคำไหนบทไหนเนี่ยก็ให้เพื่อนๆสวดคำนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกถูกกับคาถานี้ บางคนถูกกับคาถานี้ บางคนถูกกับคาถานี้นะครับ ก็เอาคาถาที่เรารู้สึกว่าเราสะดวก เราสวดแล้วเราสบายใจ เราสวดแล้วเรามีพลังนะครับ ก็ ขอให้เราสวดด้วยความตั้งใจ ตั้งมั่น มุ่งมั่น แล้วก็แน่วแน่นะครับ อย่าลังเลสงสัย เพราะว่าบางคนเนี่ยพอสวดมนต์ปุ๊บ รู้สึกลังเลว่าเฮ้ย ฉันสวดไปเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าฉันสวดแล้วไม่ได้ผลมันจะอะไรยังไงนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยชอบถามคำถามแบบนี้นะครับ ทำให้จิตเราอ่ะ พอจิตเรามันไม่นิ่งเนี่ย มันก็จะทำให้ เนื้อคาถาเนี่ยที่เราจะสวดดีๆเนี่ย ทำให้เรา ไปไม่สุดใช้คำนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำก่อนเวลาจะสวดมนต์เนี่ยให้เรานั่งนิ่งๆนะครับ 10 กว่าวินาทีก่อนนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนั่งนิ่งๆ ตั้งจิตให้เป็น สมาธินะครับ สักประมาณ 10 กว่าวินาทีนะครับ สัก 19 วินาทีกำลังดีนะครับ ให้เรานั่งเฉยๆ รวมจิตรวมสมาธินะครับ อย่าไปคิดว่าจะได้ไม่ได้จะผลลัพธ์จะเป็นยังไงต่อ จะเข้ามาในทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าถ้าดวงชะตาเปิดเนี่ย ปัญญาเราก็จะเปิดตามไปด้วยนะครับ บางทีเนี่ย ทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะแวบเข้ามาในหัวอาจจะเป็นนิมิตก็ได้อาจจะเป็นความคิดที่แวบเข้ามาก็ได้นะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครอยากสวดคาถาเนี่ยให้เพื่อนๆตั้งนะโมขึ้นมา3จบก่อน นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท้าวชินปัญชระนะครับจากนั้นให้สวดตามดังต่อไปนี้ชินะปัญชระตังมังรักขตุสัพพทานะครับสวดคาถานี้นะครับให้สวด10จบทุกวันก่อนนอนนะครับจะพลิกฟื้นดวงชะตาให้พ้นจากความลำบากให้พ้นจากความยากจนนะครับให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาเมื่อสวดเสร็จนะครับให้คุณเนี่ย ตั้งคำอธิษฐานนะครับอย่าพยายามอย่าให้เกิน3เรื่องนะครับมือใหม่เนี่ยจิตเรายังไม่มั่นคงมากนะครับให้เอาสักไม่เกิน3เรื่องนะใครอยากได้งานก็ขอให้ได้งานใครอยากได้เงินก็ขอให้ได้เงินนะครับใครอยากมีโชคมีลาภนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับสวดทุกวันวันละ10จบนะครับย้ำนะ10จบทุกวันก่อนนอนนะครับ ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย ส่วนหนึ่งนะครับงานที่เราทำเนี่ยอันนี้ผมจะแนะนำเพิ่มเติมแล้วนะครับงานที่เราทำเนี่ยเราต้องดูด้วยว่างานที่เราทำเนี่ยเป็นงานแบบ ค่าแรงตามเวลาหรือค่าแรงไม่มีเพดานนะครับค่าแรงตามเวลาคืออะไรค่าแรงตามเวลาคือสมมุติถ้าวันนี้คุณเข้างานวันละ8ชั่วโมงเนี่ยคุณมาทำงานวันละ8ชั่วโมงได้เนี่ยคุณได้ไปเลย 15,000 อันนี้เขาเรียกว่างานที่ มี เพดานนะครับคุณ ไม่มีทางทำงานเวลา16ชั่วโมงได้อยู่แล้วถูกไหม ถึงทำได้ก็ยากที่จะหาคนจ้างถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าค่าแรงตามเวลา แต่มันจะมีงานอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าค่าแรงตามผลลัพธ์นะครับเช่นอย่างผมเนี้ยทำ YouTube ถ้าคนดูเยอะก็ได้เงินเยอะถ้าคนดูน้อยก็ได้เงินน้อยหรือคนที่มาขายของออนไลน์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าค่าแรงตามผลลัพธ์นะครับถ้าขายดีก็ไม่มีเพดานรายได้นะครับถ้าขายไม่ดีก็รายได้น้อย หรือบางคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเพิ่งมาทำออนไลน์นะครับก็บางคนเนี่ยค่าแรงบางคนเนี่ยค่ารีวิวเนี่ยก็มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันไปจนยังหลักหมื่นหลักแสนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาชีพที่ค่าแรงขึ้นอยู่กับ ฝีมือนะครับก็ทุกวันนี้โลกเราเนี่ยหลังจากปี63ปีวิกฤตโควิดเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่ยุคของออนไลน์แล้วนะครับถ้าใครยังไม่มีความรู้ในเรื่องของออนไลน์นะครับก็ลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับก็สำหรับผมตอนนี้เนี่ยก็มีคอร์สสอนทำ YouTube หากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็คือผู้เสริมนะแล้วก็ส่วนเรื่องของการสวดมนต์เนี่ยก็ให้คุณสวดทุกวันนะครับวันละ10จบ อธิษฐานเสร็จให้คุณอุทิศบุญกุศลนะครับให้กับ พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ผู้ที่เราได้เคยล่วงเกินไปผู้ได้เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกันมานะครับ ตั้งแต่อดีตชาติมาจนยันปัจจุบันชาตินะครับที่เราตั้งใจก็แล้วแต่หรือที่เราไม่ตั้งใจนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับการอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรต้องทำทุกวันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เราชีวิตมันติดติดขัดขัดเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยยังไม่ปล่อยเราไปสักทีนะครับก็ลอง อุทิศดูนะครับเริ่มทำตั้งแต่คืนวันนี้ได้เลยนะครับการสวดมนต์เนี่ยจริงๆไม่ต้องรอฤกษ์นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการสวดมนต์การทำความดีไม่จำเป็นต้องรอฤกษ์นะครับการบวชเหมือนการบวชอ่ะการบวชจริงๆไม่ต้องรอฤกษ์นะครับแต่สึกทำไมต้องมีฤกษ์เพราะว่าเราสึกออกมาเนี่ยเราต้องสู้ชีวิตเราต้องมาทำมาหากินเราต้องมาทำงานนะครับมาลุยมาลำบากตรากตรำนะครับก็อันเนี้ยมันต้องหาฤกษ์นะครับแต่ว่าตอนบวชเข้าไปเนี่ยเราไปปฏิบัตินะมุ่งเน้น สำเร็จนะครับมุ่งหาทางพระนิพพานนะครับจริงๆบวชอะไม่ต้องรอฤกษ์การสวดมนต์ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับไม่ต้องรอฤกษ์ไม่ต้องรอวันไม่ต้องรอยามนะครับเริ่มตั้งแต่คืนนี้นะครับทำต่อเนื่องทุกวันสม่ำเสมอ ส่วนจะเห็นผลเมื่อไหร่นะครับส่วนหนึ่งอยู่ที่บุญวาสนาของคุณถ้าบุญวาสนาคุณเยอะก็เห็นผลเร็วนะครับถ้า สร้างมาน้อยเนี่ยก็ให้สร้างเพิ่มนะครับ ทำทานนะครับทำทานเนี่ยทำกี่บาทก็ได้นะอย่าไปฟิกว่าเฮ้ยฉันต้องทำหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไม่ต้องนะครับเริ่มต้นที่1บาท5บาท10บาทนะครับ20บาทแค่นั้นพอโอเคก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยว่าใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักมาขอบคุณในทุกๆการติดตามและการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำสิ่งดีๆกันต่อสวัสดีครับ